สวัสดีค่ะ ดิฉันนายแพทย์สุภาพร ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ ที่ได้ดูแลผู้ป่วยสูงวัยมากกว่า 20 ปี วันนี้ดิฉันอยากแบ่งปันเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ คุณเคยรู้สึกเหมือนร่างกายไม่เป็นมิตรกับคุณเมื่ออายุมากขึ้นไหมคะ อาการปวดเมื่อย นอนไม่หลับ หรือรู้สึกเหนื่อยล้าตลอดเวลา คุณไม่ได้เผชิญกับสิ่งเหล่านี้เพียงลำพัง และวันนี้ดิฉันจะแบ่งปัน 3 วิธีง่ายๆ ที่ช่วยเปลี่ยนชีวิตของผู้ป่วยหลายร้อยคนของดิฉัน ลองพิจารณากรณีของคุณสมศรีวัย 65 ปี ที่มาพบดิฉันเมื่อ 6 เดือนก่อน เธอบอกว่า หมอคะ ฉันแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย ปวดไปทั้งตัว นอนก็ไม่หลับ แค่เดินไปตลาดก็เหนื่อยแล้ว เธอลองทุกอย่างตั้งแต่ยาแก้ปวด อาหารเสริม ไปจนถึงการนวดแผนโบราณ แต่ไม่มีอะไรช่วยได้ในระยะยาว แต่หลังจากที่ดิฉันแนะนำ3วิธีง่ายๆ ที่จะแบ่งปันกับทุกท่านวันนี้ ภายในเพียง2 สัปดาห์ คุณสมศรีกลับมาพบดิฉันด้วยรอยยิ้ม เธอบอกว่า หมอคะ มันเหมือนปาฏิหาริย์เลย ฉันนอนหลับสบาย ปวดเมื่อยก็น้อยลง มีแรงทำโน่นทำนี่ได้เหมือนตอนอายุ 50 สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ วิธีการเหล่านี้ไม่ต้องใช้ยาแพงๆ หรืออุปกรณ์พิเศษใดๆ แต่อาศัยความเข้าใจพื้นฐานเรื่องการทำงานของร่างกายผู้สูงอายุ ผสานกับภูมิปัญญาดั้งเดิมของไทยที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปี วิธีแรกที่ดิฉันแนะนำคุณสมศรีคือการนวดเท้า 7 นาทีก่อนนอน อาจฟังดูง่ายเกินไป แต่เบื้องหลังมีหลักการทางการแพทย์ที่น่าสนใจเท้าของเรามีจุดสะท้อนที่เชื่อมโยงกับอวัยวะต่างๆ ทั่วร่างกายกว่า 7,000 ปลายประสาท การนวดที่ถูกต้องจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ลดการอักเสบ และผ่อนคลายกล้ามเนื้อทั่วร่างกาย วิธีที่ 2 คือการรับประทานสมุนไพรบำรุงที่เหมาะกับผู้สูงอายุ ดิฉันพบว่าการผสมผสานระหว่างขิง ขมิ้นชัน และกระชายดำในปริมาณที่เหมาะสม สามารถช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ลดการอักเสบ และเพิ่มพลังงานได้อย่างเห็นได้ชัด สมุนไพรเหล่านี้มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ และวิธีที่ 3 ที่สร้างความประหลาดใจให้คุณสมศรีมากที่สุด คือการออกกำลังกายแบบเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่ใช้เวลาเพียง 12 นาทีต่อวัน ท่าทางที่ดิฉันออกแบบนี้ เน้นการเคลื่อนไหวที่นุ่มนวลแต่กระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อมัดสำคัญ และการทรงตัว ที่น่าสนใจคือเมื่อทำทั้ง 3 วิธีนี้ร่วมมากกันผลลัพธ์ที่ได้ไม่ใช่แค่การบวกกัน แต่เป็นการเสริมฤทธิ์กัน เหมือนวงดนตรีที่เล่นประสานกันอย่างลงตัว คุณสมศรีเองก็แปลกใจที่วิธีการง่ายๆเหล่านี้สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอได้มากขนาดนี้ ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงวิทยาศาสตร์และรายละเอียดต่างๆ คอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณกำลังรับชมมาจากที่ใดในโลก เมื่อคุณสมศรีมาพบดิฉันในครั้งแรก สิ่งที่น่าสนใจคือเธอเคยลองวิธีการรักษาแบบสมัยใหม่มาแทบทุกอย่าง ทั้งยาแก้ปวด ยาคลายกล้ามเนื้อ และการทำกายภาพบำบัด แต่อาการก็ไม่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน สิ่งที่ทำให้ดิฉันสนใจเป็นพิเศษคือ เธอสังเกตว่าอาการปวดเมื่อยจะแย่ลงในช่วงที่เครียดหรือนอนไม่หลับ และดีขึ้นเมื่อได้ไปเที่ยวทะเล ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยล่าสุดที่พบว่า ความเครียดและคุณภาพการนอนมีผลโดยตรงต่อการอักเสบในร่างกาย ดิฉันเริ่มสังเกตรูปแบบที่น่าสนใจในผู้ป่วยสูงอายุหลายราย พวกเขามักมองข้ามความสำคัญของวงจรการพักผ่อนที่สมดุล คิดว่าการนอนไม่หลับหรือเหนื่อยล้าเป็นเรื่องปกติของวัย แต่จริงๆ แล้วมันเป็นสัญญาณเตือนจากร่างกายที่เราควรใส่ใจ เมื่อดิฉันศึกษาตำราการแพทย์โบราณของจีนและอินเดีย พบว่าพวกเขาให้ความสำคัญกับจุดสมดุลของร่างกายมาก โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ การนวดเท้าก่อนนอนไม่ใช่แค่ช่วยผ่อนคลาย แต่ยังกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทพาราซิมพาเทติก หรือที่เรียกว่าระบบพักผ่อนของร่างกาย คุณทราบไหมว่าการนวดเท้าเพียง 7 นาทีสามารถลดระดับฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอลได้ถึง 30%และเมื่อทำร่วมกับการรับประทานสมุนไพรที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ผลลัพธ์ยิ่งชัดเจนขึ้น เหมือนที่คุณป้าท่านหนึ่งบอกดิฉันว่า หมอคะ แค่สัปดาห์แรกที่ทำตาม หลับสบายขึ้นมาก ตื่นมารู้สึกสดชื่นไม่ปวดตึงเหมือนเมื่อ ดิฉันจะอธิบายวิธีการทั้ง 3 อย่างละเอียดนะคะ เริ่มจากการนวดเท้า 7 นาที ขั้นตอนแรก เริ่มจากการแช่เท้าในน้ำอุ่นประมาณ 5 นาที อุณหภูมิควรอุ่นพอสบาย ไม่ร้อนเกินไป การแช่น้ำอุ่นจะช่วยเตรียมกล้ามเนื้อและเส้นเลือดให้พร้อมสำหรับการนวด จากนั้นใช้นิ้วหัวแม่มือกดที่จุดกลางฝ่าเท้า หรือที่เรียกว่าจุดยงฉวน นวดเป็นวงกลมเบาๆ 30 วินาที ต่อด้วยการกดไล่จากส้นเท้าขึ้นมาที่ปลายนิ้วเท้า ทำซ้ำ3รอบ จุดนี้สำคัญมาก เพราะเชื่อมโยงกับระบบประสาทส่วนกลาง สำหรับสมุนไพรบำรุง ดิฉันแนะนำสูตรที่ปลอดภัยและได้ผลดี คือขิงสด 1 ชิ้นเล็ก ขมิ้นชันครึ่งช้อนชา และกระชายดำบดละเอียด 1 ช้อนชา ชงกับน้ำร้อนดื่มก่อนอาหารเช้า แต่สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว โดยเฉพาะโรคเลือด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ ส่วนการออกกำลังกาย 12 นาที เริ่มด้วยการยืดเหยียดเบาๆ 2 นาที ตามด้วยท่าแกว่งแขนสลับกับย่ำเท้าอยู่กับที่ 5 นาที และปิดท้ายด้วยท่าบริหารการทรงตัว เช่น ยืนขาเดียว 10 วินาที สลับซ้ายขวา ทำทั้งหมด 5 นาที ที่สำคัญควรทำทั้ง 3 อย่างนี้เป็นประจำทุกวัน อย่างน้อย 2 สัปดาห์ จึงจะเห็นผลชัดเจน เหมือนกรณีของคุณประเสริฐ อายุ 70 ปี ที่มาพบดิฉันด้วยอาการนอนไม่หลับเรื้อรัง หลังทำตามวิธีนี้ได้เพียง 10 วัน เขาโทรมาบอกว่า หมอครับ ผมนอนหลับสบายขึ้นมาก แถมตื่นมายังรู้สึกสดชื่น ไม่ง่วงระหว่างวันเหมือนก่อนด้วย แต่มีข้อควรระวังที่สำคัญนะคะสำหรับผู้ที่มีโรคเบาหวาน ควรระวังเป็นพิเศษในการนวดเท้า ไม่ควรออกแรงกดมากเกินไป และต้องตรวจดูผิวหนังที่เท้าทุกครั้งก่อนนวด ส่วนผู้ที่มีความดันโลหิตสูง ควรหลีกเลี่ยงการแช่เท้าในน้ำที่ร้อนเกินไปสำหรับการรับประทานสมุนไพร ผู้ที่ทานยาละลายลิ่มเอ็ดเลือดควรปรึกษาแพทย์ก่อน เพราะสมุนไพรบางชนิดอาจมีผลต่อการแข็งตัวของเลือด และการออกกำลังกาย ถ้ารู้สึกเวียนศีรษะหรือหายใจไม่ทัน ให้หยุดพักทันที ที่น่าสนใจคือผู้ป่วยที่ทำตามวิธีนี้อย่างสม่ำเสมอ มักพบว่าพวกเขาไม่เพียงแค่รู้สึกดีขึ้นทางร่างกาย แต่สภาพจิตใจก็ดีขึ้นด้วย คุณมาลีอายุ 68 ปีบอกว่าการมีกิจวัตรประจำวันแบบนี้ทำให้เธอรู้สึกมีเป้าหมาย และมีความสุขที่ได้ดูแลตัวเอง เคล็ดลับเพิ่มเติมที่จะช่วยให้ได้ผลดียิ่งขึ้น คือการดื่มน้ำอุ่นวันละ 6-8 แก้ว หลีกเลี่ยงอาหารมันและรสจัด และพยายามเข้านอนและตื่นนอนเป็นเวลา การทำเช่นนี้จะช่วยเสริมประสิทธิภาพของทั้ง 3 วิธีที่แนะนำไป หลายคนอาจสงสัยว่าจะรู้ได้อย่างไรว่าวิธีนี้ได้ผล ดิฉันแนะนำให้จดบันทึกอาการและความรู้สึกทุกวัน โดยให้คะแนนความปวดเมื่อย คุณภาพการนอน และระดับพลังงานในแต่ละวัน จากประสบการณ์ ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนภายใน 14 วัน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอ การทำเป็นบางครั้งบางคราวจะไม่เห็นผลเท่าที่ควร การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนี้อาจฟังดูเรียบง่าย แต่มีหลักการทางวิทยาศาสตร์ รองรับอย่างแข็งแกร่ง การนวดเท้าไม่เพียงแต่กระตุ้นการไหลเวียนเลือด แต่ยังส่งผลต่อระบบประสาทอัตโนมัติ ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายและซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้น สมุนไพรที่แนะนำก็ไม่ใช่แค่ภูมิปัญญาโบราณ แต่มีงานวิจัยสมัยใหม่รองรับ ขิงและขมิ้นชันมีสารต้านการอักเสบที่ทรงประสิทธิภาพ ส่วนกระชายดำช่วยเพิ่มพลังงานและภูมิคุ้มกัน การผสมผสานสมุนไพรเหล่านี้ในสัดส่วนที่เหมาะสม จึงให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการใช้ตัวใดตัวหนึ่งเพียงอย่างเดียว การออกกำลังกายแบบเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่ดิฉันแนะนำออกแบบมาเพื่อกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อมัดสำคัญ และการทรงตัว โดยไม่สร้างแรงกระแทกหรือความเครียดให้กับข้อต่อมากเกินไป ที่สำคัญคือการทำอย่างสม่ำเสมอ และค่อยๆเพิ่มความท้าทายตามความแข็งแรงที่มากขึ้น คุณวิชัย อายุ 75 ปี เป็นตัวอย่างที่ดีของความสำเร็จจากวิธีการนี้ เมื่อ 3 เดือนก่อน เขาแทบไม่กล้าเดินไปไหนคนเดียว เพราะกลัวล้ม แต่หลังจากทำตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด วันนี้เขาสามารถไปเดินเล่นในสวนสาธารณะได้โดยไม่ต้องใช้ไม้เท้า อีกกรณีที่น่าสนใจคือ คุณนิพา อายุ 68 ปี ที่มีปัญหานอนไม่หลับเรื้อรังมานานกว่า 10 ปี เธอเคยลองทั้งยานอนหลับและสมุนไพรหลายชนิด แต่ไม่ได้ผลถาวร หลังจากเริ่มทำตามวิธีทั้ง 3 อย่างที่แนะนำภายในเดือนแรก เธอสามารถหลับได้เองโดยไม่ต้องพึ่งยา และตื่นมาสดชื่นกว่าเดิมมาก ที่น่าสนใจคือการรวมวิธีการทั้ง 3 เข้าด้วยกัน สร้างผลลัพธ์ที่เหนือความคาดหมาย เหมือนที่ดิฉันอธิบายให้ผู้ป่วยฟังว่า การนวดเท้าช่วยกระตุ้นการไหลเวียน สมุนไพรช่วยลดการอักเสบจากภายใน และการออกกำลังกายช่วยเสริมความแข็งแรง เมื่อทำพร้อมกันจึงเกิดผลเสริมฤทธิ์กัน ลองนึกภาพว่าร่างกายของเราเหมือนสวนที่ต้องการการดูแลอย่างสม่ำเสมอ การนวดเท้าเปรียบเหมือนการรดน้ำทำให้ดินชุ่มชื้น สมุนไพรเหมือนปุ๋ยที่เสริมสารอาหาร และการออกกำลังกายเหมือนการตัดแต่งกิ่งให้แข็งแรง ต้องทำทั้ง3อย่างจึงจะเห็นสวนเขียวช่ออุ้มและออกดอกออกผล แต่มีข้อสังเกตสำคัญที่ดิฉันพบจากการดูแลผู้ป่วยคือ ผลลัพธ์จะแตกต่างกันในแต่ละคน บางคนอาจเห็นผลเร็วภายใน1สัปดาห์ บางคนอาจต้องใช้เวลา 3-4 สัปดาห์ สิ่งสำคัญคือต้องไม่ท้อและทำอย่างต่อเนื่อง คุณประภาอายุ 72 ปี เล่าให้ดิฉันฟังว่า สัปดาห์แรกเธอแทบไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง แต่พอทำต่อเนื่องถึงสัปดาห์ที่ 3 วันหนึ่งเธอตื่นขึ้นมาและรู้สึกว่าร่างกายเบาสบาย ปวดเมื่อน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด จากนั้นอาการต่างๆก็ดีขึ้นเรื่อยๆ อีกประเด็นที่สำคัญคือการปรับเปลี่ยนวิธีการให้เหมาะกับแต่ละคน เช่น ถ้ารู้สึกว่าการนวดเท้า 7 นาทีนานเกินไป อาจเริ่มจาก 3-4 นาทีก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มเวลา หรือถ้าสมุนไพรบางอย่างไม่ถูกกับท้อง อาจปรับเปลี่ยนสัดส่วนหรือชนิดของสมุนไพรตามความเหมาะสม ที่น่าสนใจคือผู้ป่วยหลายคนรายงานผลพลอยได้ที่ไม่คาดคิด เช่น คุณสมชายอายุ 70 ปี ที่มาพบดิฉันด้วยอาการปวดเข่า หลังจากทำตามวิธีทั้ง 3 อย่างได้ประมาณ 1 เดือน เขาสังเกตว่าไม่เพียงแต่อาการปวดเข่าดีขึ้น แต่ความดันโลหิตที่เคยสูงก็ลดลงมาอยู่ในเกณฑ์ปกติด้วย อีกกรณีที่น่าสนใจคือคุณวรรณาอายุ 65 ปี ที่มีปัญหาเรื่องการย่อยอาหารและท้องผูกเรื้อรัง หลังจากทำตามวิธีการนี้ได้สักพัก เธอพบว่าระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้นมาก ทั้งที่เธอไม่ได้เปลี่ยนแปลงอาหารการกินแต่อย่างใด นี่เป็นเพราะวิธีการทั้ง3ช่วยปรับสมดุลของร่างกายโดยรวม การนวดเท้ากระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติ สมุนไพรช่วยปรับสมดุลการอักเสบ และการออกกำลังกายช่วยกระตุ้นการเผาผลาญทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันเพื่อฟื้นฟูสุขภาพแบบองค์รวม ดิฉันมักเปรียบเทียบให้ผู้ป่วยฟังว่า ร่างกายของเราเหมือนวงดนตรีออเคสตราที่ต้องการการประสานงานที่ดีระหว่างเครื่องดนตรีทุกชิ้น วิธีการทั้งสามนี้เหมือนการปรับจูนให้ทุกส่วนเล่นประสานกันอย่างลงตัว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ดิฉันอยากเน้นย้ำคือ การดูแลสุขภาพไม่ใช่การแข่งขัน แต่เป็นการเดินทางระยะยาว อย่าเร่งรีบหรือคาดหวังผลเร็วเกินไป ให้เวลากับร่างกายในการปรับตัวและฟื้นฟู เหมือนที่คุณบุญมี อายุ 78 ปี บอกดิฉันว่า หมอคะ ตอนแรกหนูก็ไม่เชื่อหรอกว่าวิธีง่ายๆแบบนี้จะช่วยได้ แต่พอทำไปเรื่อยๆ ก็เห็นว่าร่างกายค่อยๆดีขึ้น เหมือนต้นไม้ที่ได้รับการดูแลสม่ำเสมอสำหรับผู้ที่กำลังคิดจะเริ่มต้น ดิฉันขอแนะนำให้เริ่มจากขั้นตอนง่ายๆก่อน อย่างการนวดเท้าก่อนนอนทุกคืน สังเกตการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย แล้วค่อยๆเพิ่มสมุนไพรและการออกกำลังกายเข้าไป ที่สำคัญคือการสร้างความเคยชิน และทำให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน เหมือนที่คุณสมศรีบอกว่า ตอนนี้ถ้าวันไหนไม่ได้นวดเท้าก่อนนอน จะรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง ผลการศึกษาล่าสุดยังพบว่า การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมเช่นนี้ ไม่เพียงช่วยบรรเทาอาการทางกาย แต่ยังส่งผลดีต่อสุขภาพจิตด้วย ผู้สูงอายุที่มีกิจวัตรประจำวันในการดูแลตัวเอง มักมีภาวะซึมเศร้าน้อยกว่า และมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า คุณจินดาอายุ 73 ปี เล่าให้ดิฉันฟังว่า การมีกิจวัตรแบบนี้ทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองยังมีความสามารถในการดูแลตัวเอง ไม่ต้องพึ่งพาลูกหลานมากเกินไป และนั่นทำให้เธอมีความมั่นใจและความสุขมากขึ้น ดิฉันเชื่อว่าการดูแลสุขภาพที่ดีไม่จำเป็นต้องซับซ้อนหรือใช้งบประมาณมาก บางครั้งวิธีการง่ายๆ ที่ทำได้ที่บ้าน เมื่อทำอย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ ก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ เหมือนที่คุณประสิทธิ์ อายุ 80 ปี บอกดิฉันว่า หมอครับ ผมเสียเงินไปมากมายกับการรักษาแพงๆ แต่สุดท้ายยากลับเป็นวิธีง่ายๆ